ดีทุกผู้ชมกันด้วยอยู่กับผมสมาร์ทแชนแนลนะวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Minecraft อีกแล้ว ว้าว EP 3แล้วเว้ย ดีใจหน่อยเสือ หรือสิงโตเนี่ย เสือมั้ง <laughs> หนีเลยอะหวัดดีเสือ วิ่งทำไม อย่าตัดตูยังไม่ได้ตี ถ้าตีมันจะกัดเรา ตอนนี้ผมไปแก้มาแล้ว ก็วัวกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วนั่นเอง แต่ว่ามันมีลูกศรไอ้สีแดงๆนี้ ที่เพิ่มเข้ามาตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ย นั่นแหละ ซึ่งก็ไม่เป็นไรมันก็ขยับได้ปกติแหละ จะทำอะไรดีวันนี้ เสือบอกหน่อยจะทำอะไร มาแถวนี้ทำไมเนี่ย เสือมันอยู่ในป่าลึกนิดนึง แต่ไม่ได้ ต่ำขนาดนี้ ตรงนั้นเป็นหมู ส่วนตรงนี้เป็นแมว โอ้โห สัตว์ป่าเพียบเลยอะ แมวสีดำกับแมวนี้ ตรงนั้นมีฟักทองด้วยอะเห็นไหม นู่นแหละตรงนู้น นั่นแหละโอ้ มาแถวนี้ทำไมเนี่ย มาล่าตัวอะไร เจ้าตัวนี้ ส่วนตรงนู้นก็เป็นบ้านผมที่ยังไม่ได้พัฒนาเลยด้วยซ้ำคือเป็นบ้านแบบ กากๆอยู่เลย ตอนที่ผมเล่นแบบไม่ได้ทำคลิปแบบ ผมไปตัดต้นไม้เยอะมาก และจากนั้นก็ค้าเป็นกล่องหมดเลย คือ ทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ อย่างเช่นที่ขุด pickaxe อะไรแบบเนี้ย ไม่ดีกว่าเหรอ แค่กล่องเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ย กล่องเดียวเนี่ย เนี่ยผมทำไว้เผื่อเลยเนี่ย คือผมไปตัดไม้คือแบบ เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวจะตอนกลางคืนแล้วนอน นอนกัน นอน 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 เนี่ย มันตอนเช้าตรงไหนเนี่ย นอนซิ นอน ก็บอกให้นอนไง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกัน เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว อ้าวเปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนเดิมเฉย น่าจะนอนได้แล้ว โอเคปี้อาคือปี้นี่เสียงอะไร เริ่มเปลี่ยน skin เลย skin ยังเป็นยมทูตใส่หมวกอันหนึ่งอยู่เลย ไปคราฟมา เอาหนังบัวมาครับ ส่วน วัวที่เหลือผมเอาไปกินหมดแล้ว โอเคหวัดดีเสืออยากโดนฆ่าไหม ไม่อยากโดนฆ่าก็หนีไป ตัดไม้ต่อดีกว่า ไม่มีอะไรทำตัดไม้ต่อ วันนี้พอเดี๋ยวเอาไว้ทำฐานแบบใช้ไม้ผสมไม้ที่ยังไม่ได้ เอามาทำเป็นกล่องกัน อยากล่าปลาจังเลยปลาซาดีน ปลาซาดีนตรงไหนเนี่ย นั่นน่ะปลาอยู่ใกล้ๆเลยมันน้ำใสมากเลยนะ น้ำใสดีสวยๆ ซอมบี้ลูก เอาแล้วตอนที่ผมไม่ทำคลิปอีกทีอ่ะผม ไปเจอแมงมุม แล้วได้ยายมา3 อัน ผมก็เลยไป ทำไอ้นี่แทน คิดว่าจะทำเบ็ดตกปลาซะหน่อยทำทะดูเฉยเลยอ่ะ ดวงสวย มดที่ผมลงที่เป็นสัตว์ประหลาด คือ มันอาจจะมีมังกรก็ได้มังกรมาเผาบ้านตูแน่นอน มีของอะไรให้กินบ้างเนี่ย ไม่เอาเนื้อซอมบี้ย่างนะ <laughs> เนื้อซอมบี้ย่างมันจะกินได้ที่ไหนเล่า เขามีแต่ เนื้อแกะย่าง ย่างไปเลย แล้วลืมไปผมก็ไปทำอันนี้เยอะเลย คือผมไปลึกมากแล้วผมก็หลงทาง แต่ตอนนี้กลับมาได้แล้ว คือไปลึก คือแบบ ไปลึกมากเลยนะ โอเคได้มา ประมาณนี้ละ สองอัน เหลืออีกหนึ่งอันก็ครบแล้ว ไม่ต้องเอาอีกหนึ่ง แล้วผมก็ไป ขุด อุ้ยไม่ใช่ขุดสิ ผมไปขุดไก่นู่นแล้วก็ลงทางเหมือนเดิม ลงทางเหมือนเดิมแล้วทำยังไงรู้ไหม คือ ก็เดินเล่นเนี่ยเจอเฉย ไปขุดข้ามที่นู่น โอเคเดี๋ยวเก็บ เป็นจับเสบียงแล้วกัน โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเดินเล่นเลยโอเคก็ถึงเวลาสำรวจโลกไมน์คราฟแล้วไปกันเลย เสือมาอีกแล้วเหรอ เดินตรงนี้ก่อนดีกว่าเผื่อเจอของดี ไม่ดี ไม่รู้ แต่อาจจะดีไม่ดี ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ โอ้โห จำได้ อ่าฮะ ตรงนี้เหมือนไม่มีอะไรเลยเหรอ ทำไมมีอะไรก็ช่างมัน โอเค ไปที่เดิมกัน ดีกว่า ตรงนี้อาจจะทำเป็นบ้านอีกอันหนึ่งรู้สึกว่าแหลก ทำไมมันแหลกเนี่ย อาทึบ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  ตรงนี้จะทำเป็นอะไรดีอ่ะ ยังคิดยังไม่ออกเลย ตรงนี้อาจจะทำเป็นบ้านหรืออะไรสักอย่างที่ไม่ใช่บ้านก็ได้ ประมาณนี้ เอา แล้วเสือมาทำอะไรตรงนี้สักวันเดี๋ยวจะได้กินเนื้อเสือแน่นอนทางขึ้นตรงนี้อยู่ตรงนี้ อาจจะ ไม่ใช่แบบนั้น
เหมือนจิงโจ้
ประมาณนี้ ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่เดี๋ยวทำอีกอันนี้ ตรงนี้อีก ทำตรงนี้อีก โอเค จะได้ไม่ตกหรือตกก็ได้ หมายถึงสอบตกนะ ตรงนี้ทำเป็นบ้านก็ดีนะแต่ของเรามันอยู่ข้างล่างอ่ะ ถ้าเป็นไรทำเป็นบ้านสองชั้นจะทำได้ไงอยู่ ใกล้แม่น้ำขนาดเนี้ย แต่แม่น้ำมันเหมือนงูเลยอ่ะ ฟัก ไม่หล่นก็ เดี๋ยวเอาดินหมดซะ ทำไมดินหมดเนี่ย
ไม่ว่าแต่นี่คนเดียว
โอเค อันนี้ แล้วก็ เดินบันไดตรงนี้ เดี๋ยวต้องจุดไฟไหมเนี่ยต้องจุด อาจต้องจุดก็ได้นะ ไฟหมดยังเนี่ยดูในกล่องก่อน มันไฟหมดแล้ว ไฟอยู่ไหนเนี่ย หา ไฟหมด ใช้ไฟจนหมดเลยเหรอ
เดี๋ยว
เนี่ย
วันดีนะ
เติร์ด นอนได้ไหมเนี่ยมันตอนกลางคืนแล้วอ่ะ ขอนอนหน่อยงั้นทำท็อตก่อนแล้วกัน ไฟเอ้ยทำกองไฟได้เย็ด จะคู่ แล้ววางไว้ตรง นี่แล้วกัน เดี๋ยวพอ EP ต่อไปก็ วางไว้ตรงนี้ก็ได้ ไม่เอาอ่ะไม่เอาวางไว้ตรงนี้ ไม่อยากวางตรงนี้ นอนกันแล้วกันง่ายๆ งั้นวางตรงไหนเนี่ยหายไปไหนเนี่ย วัดแต่หายเฉย ชุบกลางไฟต้องหายเลย โอ้ my god ไม่เป็นไรทำใหม่ก็ได้ แย่ แย่ เตียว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  โอเค เดี๋ยวพอทำไอ้กองไฟนี่เสร็จแล้วจบเลยกัน คลิปนี้สั้นมาก มัน ก็สั้นนิดนึงอะนะ สั้นอะไรต้องตัดต่อยาวเลย โอเค one two three โอเค เดี๋ยวจบเลยแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบว่า เอาใหม่ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย สำหรับวันนี้สมาร์ท Channel ขอตัวลาไปก่อน bye bye